เลือกสส เข้ามารับใช้ปวงชน เลือกณัฐพล เกียรติวินัยสกุล
ณัฐพล เกียรติวินัยสกุล อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดลพบุรีสองสมัย พรรครวมไทยสร้างชาติ ขอเสนอว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดลพบุรี เขต 2 ณัฐพล เกียรติวินัยสกุล มาร่วมทำงานกับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดลพบุรี ณัฐพล เกียรติวินัยสกุล สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท บริหารธุรกิจมหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยจอร์จวอชิงตัน สหรัฐอเมริกา ระดับปริญญาตรี วิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ณัฐพล เกียรติวินัยสกุล ประสบการณ์ทางการเมือง เคยดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือ สส. ลพบุรีสองสมัย รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีหลายกระทรวง ณัฐพล เกียรติวินัยสกุล คนลพบุรี มีความรู้ มีประสบการณ์ ทำงานสู้ได้ ทุกปัญหาพึ่งพาได้จริง ไม่ทิ้งพื้นที่ การเลือกตั้งที่จะถึงในอีกไม่ช้านี้ โปรดเลือก ณัฐพล เกียรติวินัยสกุล ณัฐพล เกียรติวินัยสกุล ว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดลพบุรี เขต 2 พรรครวมไทยสร้างชาติ
ไว้ใจเลือกณัฐพล สสคุ้นเคย ไม่อยู่เฉยคอยช่วยเหลือคน รวมใจอีกคนเลือกณัฐพล คน เดิม